คุณพีระหันมาบอกพี่บอกว่าพี่หนูอย่าลืมนะ เช้าวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งที่นัดกันไว้จะไปสำรวจหาดตรงแหลมสนอ่อนเนี่ยแล้วก็ไปดู ดวงอาทิตย์ที่สวยที่สุดที่สงขลาเนี่ยด้วยกัน สิ้นเสียงเนี่ยค่ะแล้วก็ปืนก็รัวเลย นี่คือพี่อยากจะ มีความรู้สึกว่า ก่อนที่คุณพีระจะจากไปเนี่ยจิตใจเนี่ยก็ยังผูกพันกับ ป่าสนธรรมชาติที่ ที่อยากจะให้เราไปเดินสำรวจกัน
นี่คือคำพูดสุดท้ายที่นายพีระตันติเสรณีพูดกับผู้อำนวยการสงขลาฟอรัมก่อนจะถูกคนร้ายใช้อาวุธสงครามกราดยิงเสียชีวิต นายพีระได้ชักชวนเครือข่ายพลเมืองสงขลาไปตรวจสอบพื้นที่แหลมสนอ่อนที่จะใช้สร้างกระเช้าลอยฟ้าข้ามทะเลสาบสงขลาจิตใจที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อการอนุรักษ์ทำให้นายพีระแตกต่างจากนักการเมืองทั่วไปที่มักจะเป็นคู่ขัดแย้งกับภาคประชาชนแต่นายพีระทำงานร่วมกับเครือข่ายพลเมืองสงขลาในการพัฒนาเมืองเก่าสงขลาให้เป็นที่รู้จัก อย่างเช่นการอนุรักษ์บ้านโบราณการพัฒนาชายหาดสงขลาจนทำให้นโยบายของนายพีระแตกต่างจากองค์กรท้องถิ่นทั่วไปที่มักพัฒนาเชิงโครงสร้างปมขัดแย้งทางการเมืองของนายพีระจึงไม่ได้มาจากการขัดผลประโยชน์ในเรื่องเงิน
ที่แกตายวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ขัดผลประโยชน์ คำว่าขัดผลประโยชน์เนี่ยไม่ใช่มาแบ่งกันคนละยี่สิบสามสิบแล้วไม่พอใจกันแต่มันขัดแย้งเรื่องทิศทางการพัฒนา ซึ่งการทิศทางแบบที่แกเชื่อเนี่ยมันมันขัดแย้งกับทิศทางการพัฒนาที่ที่บางส่วนเนี่ยเขาคิดว่ามันไม่ได้ผลประโยชน์เข้าตัวเอง
การสังหารนายพีระต่อหน้าภาคประชาชนบนถนนเมืองเก่ายังเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ทำลายความเชื่อมั่นของนักการเมืองที่มีอุดมการณ์เพื่อประชาชนชาวจังหวัดสงขลาจึงเตรียมจุดเทียนไว้อาลัยให้กับนายพีระที่หน้าสำนักงานสงขลาฟอรัมจุดเกิดเหตุในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ที่บ้านเมืองนี้มันถูกกุมโดยอำนาจอิทธิพล เพียงแต่ว่ามันโชคร้ายที่พี่พีระเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ ที่อยู่ในใจของประชาชนที่ไม่ใช่ขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์รับเหมาก่อสร้าง คุณมาทำร้ายคนที่กำลังคิดสร้างบ้านเมืองให้เขาเนี่ยเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นกลไกของรัฐก็ต้องคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคุณปล่อยให้มีการนำอาวุธสงครามมายิงกันกลางเมืองแตกๆแล้วคนร้ายลอยนวลเหมือนทุกๆกรณีที่ผ่านมานี่ไม่ได้เพราะเรื่องนี้มันมัน มันวันนี้เนี่ยมันมันทำร้ายจิตใจคนสงขลามากแล้วไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก
ห้องทำงานที่ไม่มีประตูประชาชนสามารถเดินตรงเข้าหานายกเทศมนตรีนครสงขลาได้โดยไม่ต้องติดต่อเลขาหน้าห้องเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่การบริหารงานของนายพีระแตกต่างจากนักการเมืองคนอื่นและบุคลิกที่เรียบง่ายตามแบบนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยยุค สิบสี่ ตุลาทำให้ครอบครัวเชื่อมั่นว่าปมปัญหาเดียวที่ทำให้นายพีระต้องจบชีวิตลงน่าจะมาจากการคัดค้านโครงการก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งขัดแย้งรุนแรงจนถึงขั้นนายพีระเคยประกาศว่าหากจะก่อสร้างโครงการนี้ต้องข้ามศพเขาไปก่อน
คือท่านเนี่ยเป็น นักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านมีโครงการที่จะทำ อุทยานป่าสนเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราชครับ ฉะนั้นท่านก็อยากรักษาผืนป่าสนทั้งหมดเนี่ยเป็นสมบัติของชาวสงขลาทุกคนครับผม
นอกจากนี้การที่ตำรวจพบรถที่ใช้ก่อเหตุยิงนายพีระถูกนำไปจอดไว้ในสำนักงานสมิลาเรดิโอซึ่งเป็นของนายกิติชูช่วยอดีตผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครสงขลาทำให้มีการตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้ ข่าวสามมิติพยายามสอบถามไปยังนายกิติแต่ไม่สามารถติดต่อได้ จึงสอบถามไปยังนายอุทิศชูช่วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพี่ชายของนายกิติและเป็นเจ้าของโครงการสร้างกระเช้าลอยฟ้าที่ถูกพาดพิงว่าอาจเป็นชนวนความขัดแย้งแต่นายอุทิศไม่ขอให้ความเห็นระบุเพียงว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับโครงการของอบจ.เพราะภายในเทศบาลนครสงขลาก็มีปัญหาจำนวนมาก ส่วนข้อเท็จจริงโครงการสร้างกระเช้าลอยฟ้าจากแหลมสนอ่อนเทศบาลนครสงขลาไปยังหัวเขาแดงอำเภอสิงหนครนั้นข่าวสามมิติได้รับข้อมูลจากอบจ.สงขลายืนยันว่ามีการอนุมัติงบประมาณก่อสร้างเกือบ สี่ร้อย ล้านบาทไปแล้วและไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใช้สถานที่จากเทศบาลนครสงขลาเพราะเป็นที่ดินของกรมธนารักษ์ที่อบจ.ขอทำสัญญาเช่าได้เพียงแต่ต้องแจ้งให้เทศบาลทราบตามพรบควบคุมอาคารและการใช้พื้นที่พระเจดีย์องค์ดำองค์ขาวในเขตอำเภอสิงหนครก็ได้รับอนุมัติจากกรมศิลปากรแล้วซึ่งผลการศึกษาของอบจ.ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการท่องเที่ยว ขณะที่นายพีระและเทศบาลนครสงขลาก็มีมติคัดค้านโครงการนี้เพราะเห็นว่าแหลมสนอ่อนเป็นป่าสนผืนสุดท้ายของหาดสมิลาที่ควรรักษาไว้และเทศบาลมีโครงการสร้างเป็นอุทยานธรรมชาติป่าสนชายหาดสมิลาเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราชด้วย นี่จึงเป็นปมขัดแย้งระหว่างองค์กรท้องถิ่นที่ชาวสงขลารับรู้ปัญหานี้แต่จะเป็นสาเหตุของความรุนแรงหรือไม่เป็นเรื่องของพยานหลักฐานที่ตำรวจยังไม่สามารถระบุชัดแต่การตายของนายพีระจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางการเมืองท้องถิ่นสงขลานอกจากป้ายขนาดใหญ่ใครฆ่าพีระเพื่อนเราจากเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนมหาวชิราวุธของนายพีระแล้วการจัดงานไว้อาลัยให้นายพีระในงานถนนคนเดินสงขลาแต่แรกที่เป็นผลงานของนายพีระถือเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของการสูญเสียในครั้งนี้ฐปณีเอียศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่